วันหยุดอาทิตย์นี้นะคะ พวกเราก็พากันไปนั่งกินข้าวกันอยู่ที่ริมขอบอ่างบางพระค่ะ
ร้านประจำของเรานะคะ จะชื่อว่าครัวชาวเขื่อนค่ะ
บรรยากาศร้านเขานะคะ จะอยู่ติดริมอ่างบางพระเลย นั่งทานข้าวไปชมวิวไปลมก็เย็นชิลมากๆเลยค่ะ เมนูประจำที่เราสั่งนะคะ ก็คือส้มตำปลาร้าแล้วก็ไก่ทอดเกลือค่ะส้มตำปูปลาร้านะคะเราชอบมากก็คือปลาร้าของเขาหอม แล้วก็ตำออกมาได้รสชาตินัวมากๆเลยค่ะ
ปลาร้าหอมมากอร่อยชอบ
เมนูต่อมานะคะก็คือไก่คั่วเกลือค่ะ เมนูนี้นะคะ ถือเป็น rare item ของริมอ่างบางพระเลยค่ะ เวลาทานนะคะ ก็จะทานกับน้ำจิ้มพริกเกลือสูตรเด็ดบอกเลยเข้ากันมากๆเลยค่ะ และอีกเมนูโปรดของพี่ยิ้มนะคะ
ก็คือยำกุ้งเต้นนั่นเองค่ะ ไปทีไรนะคะ เมนูนี้ไม่เคยพลาดเลยค่ะก็นานๆทานทีนะคะ
ความจริงแล้ว
เห็นพี่ยิ้มเขาทานแล้วก็เลยอยากทานมาก
รสชาติเนี่ยคือแซ่บถึงเครื่องมากๆเลยค่ะ
และอีกเมนูที่เราสั่งนะคะ ก็คือกุ้งแพทอดค่ะ เขาทอดมาได้กรอบมาก แล้วก็มีความกลมกล่อมด้วยนะคะเวลาทานเนี่ยก็จะทานกับน้ำจิ้มเหมือนอาจารย์นะคะ บอกเลยว่าทานเพลินมากจนลืมอ้วนไปเลยค่ะ พอทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็พามิรินมาเดินเล่นกันต่อ
ตรงนี้นะคะ
จะเป็นขอบอ่างบางพระบริเวณที่ติดถนนค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราลงไปทานข้าวตรงด้านล่างที่มีรถจอด วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีผู้คนมานั่งปิกนิกกันเยอะแยะเลยค่ะ ตอนนี้เขามีร้านระบายสีมาตั้งค่ะ พอมิลินเห็นนะคะ ก็อยากระบายขึ้นมาทันทีเลย เขามีทั้งระบายสีและร้อยสร้อยข้อมือนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท ทางร้านก็จะเตรียมที่นั่งเอาไว้ให้โซนที่อยู่ติดกับริมขอบอ่างและโซนที่อยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้มิรินสนุกมากๆได้ระบายสีที่รองจานสวยๆกลับบ้าน วันหยุดนี้ไม่รู้จะพาเด็กๆไปไหนก็ลองพาไปเที่ยวริมขอบอ่างบางพระดูนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนกันอีกฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย